เบสพรั่งพรูเล่นละครเรื่องเดียวแต่แฟนคลับเหนียวแน่นให้ดอกไม้เงินจุกๆทุกเทศกาล ทำเอาแฟนคลับอิ่มอกอิ่มใจและยิ้มไปตามๆกันค่ะเมื่อล่าสุดสาวเบสรักษวนีย์คำสิงห์ได้โพสต์รูปภาพของขวัญที่แฟนๆส่งมาให้ร่วมแสดงความยินดีในวันรับปริญญาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นช่อดอกไม้เงินสดที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวตาลุกวาวกันเลยทีเดียวค่ะ โดยสาวเบสได้เขียนข้อความบอกความในใจขอบคุณแฟนๆของเธอที่ยังคงติดตามอย่างเหนียวแน่นแม้ว่าเธอจะมีผลงานการแสดงเพียงแค่หนึ่งเรื่องและยังมีแฟนๆคอยสนับสนุนเธอในฐานะยูทูบเบอร์ด้วยว่า ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะในฐานะนักแสดงหญิงเบสก็ไม่ได้มีผลงานละครอะไรเยอะเลยและก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเล่นบทยากๆท้าทายท้าทายให้ทุกคนได้ชมไหมแต่มีหลายคนบอกเบสว่าเป็นผู้หญิงยากมากที่จะได้ของขวัญแบบนี้มันทำให้เบสรู้สึกว่าเบสโชคดีมากๆที่มีทุกคนและเบสดีใจมากๆที่เบสได้เล่นละครแค่หนึ่งเรื่องเองแต่มีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ ขอบคุณมากๆค่ะและในฐานะยูทูบเบอร์มันมากมายจริงๆค่ะแค่ทุกคนดูคลิปก็คือที่สุดแล้วแต่ทุกคนให้ของขวัญทุกเทศกาลให้ช่อเงินทุกเทศกาลสำหรับยูทูบเบอร์คนนี้มันมากมายจริงๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปและให้ของขวัญต่างๆสุดท้ายขอบคุณนะคะไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากขอบคุณค่ะไม่ว่าจะติดตามเบสจากอาชีพอะไรก็ตามขอให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะคะรักทุกคนมากๆไว้เมากันในไลน์กลุ่มบ้านนะ